สวัสดีค่ะมิกจริงค่ะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวแป้ง Marshmallow Finish Powder รุ่น Abloom จาก CANMAKE กันนะคะ ซึ่งแป้งรุ่นนี้ได้เข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนชมรีวิวแล้วสนใจไงเนี่ยสามารถหาซื้อที่ไทยได้เช่นกันค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นแป้งโปร่งแสงไม่ผสมรองพื้นนะคะ โดยแป้งด้านในเนี่ยเขาจะมี 5 เฉดสีด้วยกันค่ะ ได้แก่สีเหลือง สีเขียว สีชมพู สีม่วง แล้วก็สีขาวค่ะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปตามนี้นะคะสำหรับวิธีใช้เพื่อนๆจะทาวนกันทุกสีก็ได้นะคะ หรือว่าจะทาแค่เฉพาะสีที่ต้องการใช้ก็ได้เช่นกันค่ะ โดย finish ที่ได้หลังจากการทาก็คือผิวจะดูผ่องแล้วก็กระจ่างใสขึ้นค่ะ และเพื่อให้เพื่อนมีข้อมูลในการเลือกซื้อมากยิ่งขึ้นเราเลยหยิบมาเปรียบเทียบกับรุ่น Marshmallow Finish Powder รุ่นปกติกันด้วยนะคะสำหรับความแตกต่างแรกเลยก็คือเรื่องของสีแป้งค่ะ รุ่น Marshmallow Finish Powder รุ่นปกติเนี่ยสีแป้งเขาจะเป็นสีเนื้อนะคะในขณะที่แป้ง Marshmallow Finish Powder รุ่น Abloom เนี่ยเขาจะมี 5 เฉดสีอย่างที่ได้บอกไปค่ะ แล้วก็รุ่น Marshmallow Finish Powder แบบปกติเนี่ยเขาจะมี SPF 50 PA 3 บวกนะคะ ในขณะที่รุ่น Abloom เนี่ยเขาจะมี SPF 19 แล้วก็ PA 2 บวกค่ะในเรื่องของ finish ที่ได้เนี่ยเขาก็แตกต่างกันนะคะ รุ่น Marshmallow Finish Powder แบบปกติเนี่ยเขาจะมีความปกปิดมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าเป็นสีเนื้อนั่นเองค่ะ ในขณะที่รุ่น Abloom เนี่ยมันจะเป็นแป้งโปร่งแสง ซึ่งทาแล้วจะทำให้ผิวดู bright ขึ้นดูผ่องขึ้น แต่ว่าจะไม่ได้ช่วยปกปิดมากขนาดนั้นค่ะ ถ้าใครต้องการความปกปิดเราก็จะแนะนำเป็นรุ่นปกติมากกว่านะคะส่วนใครต้องการแป้งสีโปร่งแสงมาช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นดูผ่องขึ้น หรือว่าจะนำมาเซตรองพื้นให้ติดทนมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็แนะนำเป็นรุ่น Abloom นะคะในเรื่องของความติดทนคุมมันเราก็ได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ทั้งคู่ไม่ต่างกันมากนะคะ คือคุมมันได้ประมาณนึงค่ะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนมากๆ หรือว่าผิวมันเนี่ยก็ควรมีการเติมระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วก็เนื่องจากรุ่นปกติเนี่ยเขาเป็นสีเนื้อนะคะ ก็เลยจะมีการติดแมสให้เห็นมากกว่าค่ะ แต่ว่ารุ่น Abloom เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นแป้งสีโปร่งใส ก็คือจะเป็นสีขาวไม่ได้มีสีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยติดแมสให้เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนใช้รองพื้นอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับรองพื้นที่เพื่อนใช้อีกทีด้วยค่ะ ส่วนตัวเราคิดว่าทั้งคู่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันที่สบายๆไม่ได้ต้องการแต่งหน้าหนามาก อยากจะรีบหยิบแป้งมาทาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่านำมาเซตพวกรองพื้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าถามว่าใช้แล้วจะติดทนไปตลอดทั้งวันไหมเนี่ยก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ แนะนำว่าให้พกไปเติมระหว่างวันด้วยจะดีกว่าค่ะ ส่วนตัวเราเองก็ชอบใช้แล้วก็พกติดกระเป๋าไว้บ่อยๆเช่นกันค่ะสำหรับราคาเป็นดังนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะมีขายที่ไทยเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ค่ะ ก็ไว้เราจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box นะคะ ถ้าสนใจไงลองเช็คกันดูได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนได้บ้างนะคะ ถ้าเพื่อนมีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนไงเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย